สวัสดีค่ะ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชา พลศึกษา กีฬา ดาบสองมือ เรื่อง ไม้รำที่สาม ทัดหู ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยคุณครูภรณี ศิริวิศาลสุวรรณ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการสอนเกี่ยวกับไม้รำที่สาม ซึ่งมีชื่อเรียกว่าทัดหู เป็นไม้รำที่ต่อเนื่องมาจากไม้รำที่หนึ่ง และก็ไม้รำที่สอง แล้วก็มีลักษณะการเดิน เช่นเดียวกันกับไม้รำที่หนึ่งและสองนะคะ ในไม้รำที่สาม เราจะเดินในลักษณะการเดินสลับฟันปลา โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติคล้ายคลึงกันนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะยืนอยู่ในท่าคุมรำ โดยที่ดาบซ้ายจะวางพาดอยู่บนไหล่ซ้าย ดาบขวาวางอยู่บนต้นขาขวา เท้าขวาจะเป็นเท้านำวางอยู่ที่ด้านหน้า เราจะย่อตัวลงเล็กน้อย หลังเหยียดตรง ท่านี้ที่เรียกว่าท่าคุมรำนะคะ ก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นท่าเตรียมความพร้อมสำหรับเป็นท่าเริ่มต้นหรือท่าแรกเริ่มในการปฏิบัติขั้นตอนต่างๆนะคะ ในแต่ละไม้รำ ขั้นตอนถัดมาคือขั้นตอนที่สอง เราจะฟันดาบซ้ายตั้งตรงออกไปข้างหน้า โดยที่เราจะเฉียงไปทางด้านขวาประมาณ สี่สิบห้า องศา แขนซ้ายเหยียดตรง ดาบขวาก็ยังอยู่บนต้นขาขวาเหมือนเดิมนะคะ และในขั้นตอนถัดมาคือขั้นตอนที่สาม เราจะก้าวเท้าซ้ายเฉียงตามไปทางด้านขวาจำนวนหนึ่งก้าวนะคะ โดยที่มุมในการเฉียงเราก็จะเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาเช่นเดียวกันกับที่เราฟันดาบซ้ายตั้งตรงไปนะคะ ดาบขวาก็ยังจะวางอยู่บนต้นขาขวาเหมือนเดิม ขั้นตอนที่สี่ หลังจากที่เราก้าวเท้าซ้ายไปแล้วนะคะ ในขั้นตอนที่สี่ เราก็จะนำดาบขวาขึ้นมาทำท่าทัดหู โดยที่ ทัดหูทางด้านขวา ดาบจะชิดบริเวณใบหู แล้วก็ดาบจะเฉียงขึ้น สี่สิบห้า องศา ดาบซ้ายเราจะวางอยู่ที่บริเวณต้นขาซ้ายนะคะ ในการทำท่าทัดหูนะคะ เราจะคว่ำข้อมือลงนะคะ แล้วก็จับดาบชิดใบหู เข่าซ้ายจะงอเล็กน้อย ย่อตัวลงเล็กน้อย พร้อมกันกับเท้าขวานะคะ จะเหยียดตรงไปด้านหลังนะคะ อยู่ในลักษณะนี้ก็เรียกว่าท่าทัดหู แล้วก็ขั้นตอนที่ห้า เราจะอยู่ในท่ายุบชิดยก ก็คือการลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย พร้อมกันกับเราจะยกเข่าซ้ายนะคะ หรือว่ายกเท้าซ้ายขึ้นตั้งฉาก โดยที่ดาบขวาก็ยังอยู่ในท่าทัดหู ดาบขวาชิดใบหูอยู่เช่นเดิมนะคะ ดาบซ้ายก็จะวางอยู่ที่บริเวณต้นขาซ้าย และในขั้นตอนที่หกเราจะหมุนตัวนะคะ โดยที่หมุนไปทางด้านซ้าย เป็นจำนวนหนึ่งมุมฉาก แล้วก็ดาบซ้ายนะคะ ก็จะวางอยู่บนต้นขาซ้าย ดาบขวาเราจะแบกไว้ที่บริเวณไหล่ขวานะคะ ในลักษณะนี้ก็คือหมุนตัวมาทางด้านซ้ายเลยเข่าซ้ายนะคะ ก็จะยกขึ้นตั้งฉากนะคะ เก้าสิบ องศา ขั้นตอนถัดมาขั้นตอนที่เจ็ด เราหลังจากที่เรายกเข่าซ้ายแล้วนะคะ ยกเท้าซ้ายแล้ว เราก็จะวางเท้าซ้ายลงโดยที่แบกดาบขวานะคะ ไว้แล้วก็ดาบซ้ายจะอยู่ที่บริเวณต้นขาซ้ายนะคะ อยู่ในลักษณะนี้ก็คือเข่าซ้ายจะงอนะคะ ย่อตัวลงเล็กน้อย หลังจากนั้นเราจะฟันดาบขวาตั้งตรงออกไปข้างหน้านะคะ โดยที่เฉียงไปทางด้านซ้ายมือนะคะ แขนขวาเหยียดตรง ดาบซ้ายอยู่บนต้นขาซ้ายเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็เฉียง สี่สิบห้า องศาเช่นเดียวกันกับที่เมื่อกี้เราทำดาบเฉียงนะคะ เพียงแต่ว่าเราสลับด้านนะคะ อันนี้เราเฉียงไปทางด้านซ้ายเราก็จะเปลี่ยนเป็นดาบขวานะคะ ทำสลับกัน และหลังจากนั้นเราจะก้าวเท้าขวาตามนะคะ ก็คือก้าวเท้าเป็นจำนวนหนึ่งก้าวประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ดาบซ้ายก็อยู่ที่บริเวณต้นขาซ้ายเหมือนเดิมนะคะ และในขั้นตอนถัดมาคือขั้นตอนที่สิบ เราจะนำดาบซ้ายขึ้นทัดหูที่ด้านซ้าย ก็คือดาบจะอยู่ในลักษณะชิดใบหู แล้วก็ดาบจะเฉียงเฉียงขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศาเช่นเดียวกันกับที่เมื่อกี้เราทำทัดหูทางด้านขวา ดาบขวาก็จะอยู่บริเวณต้นขาขวานะคะ เข่าขวาก็จะงอ แล้วก็ย่อตัวลงเล็กน้อย เท้าซ้ายจะเหยียดตรงนะคะ อยู่ในลักษณะนี้เราก็จะเรียกว่าทัดหูนะคะ ในท่าทัดหูก็คือเราจะทัดหูทางด้านซ้าย เมื่อกี้เราทัดหูทางด้านขวาไปแล้วนะคะ ในการปฏิบัติเราก็จะปฏิบัติทั้งขวาและก็ซ้ายนะคะ ขั้นตอนถัดมาขั้นตอนที่สิบเอ็ด อยู่ในท่ายุบชิดยกก็คือจะลากเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวา แล้วหลังจากนั้นเราจะยกเท้าขวาขึ้นโดยที่เข่านะคะ ตั้งฉาก เท้าซ้ายจะเหยียดตรงนะคะ ดาบก็ยังอยู่ในลักษณะชิดใบหูเหมือนเดิมนะคะ ทางด้านซ้ายอยู่ในท่าทัดหู ดาบขวาก็อยู่ที่บริเวณต้นขาขวาเหมือนเดิม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะหมุนตัวมาทางด้านขวานะคะ แล้วก็วางเท้าขวาลงที่บริเวณด้านหน้า ดาบซ้ายเราจะแบกไว้ที่ไหล่ซ้ายนะคะ พาดไว้ที่บริเวณไหล่ซ้าย ดาบขวาจะวางไว้อยู่ที่บริเวณต้นขาขวา เราจะวางเท้าขวาลงที่พื้นนะคะ จบในลักษณะท่าคุมรำ ก็คือจะเหมือนในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือในท่าเตรียมความพร้อมหรือว่าท่าเริ่มต้น ท่านี้ก็เรียกว่าท่าคุมรำนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยของขั้นตอนการปฏิบัติ ไม้รำที่สามที่มีชื่อว่าทัดหูครบทั้ง สิบสอง ขั้นตอนนะคะ ที่ครูนำมาอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนในส่วนของการปฏิบัติไม้รำที่สามที่มีชื่อว่าทัดหู เป็นในส่วนของการเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับลักษณะของการเคลื่อนไหวของไม้รำที่สามว่ามีรูปแบบหรือว่ามีลักษณะการเดินอย่างไรนะคะ เริ่มตั้งแต่ฟันดาบซ้ายตั้งตรงนะคะ แล้วก็ก้าวเท้าซ้ายเฉียงตาม ทำท่าทัดหูที่ด้านขวานะคะ ยุบ ชิด ยกเท้าซ้ายขึ้นตั้งฉาก แล้วก็หมุนนะคะ เปลี่ยนมาเป็นแบกดาบขวานะคะ วางเท้าขวาลง ดาบขวาฟันตั้งตรงไปด้านหน้า ก้าวเท้าขวาตาม ทัดหูทางด้านซ้าย ยุบ ชิด ยก แล้วก็ นำดาบซ้ายมาแบกนะคะ วางเท้าลง จบในท่าคุมรำ อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ดาบซ้ายฟันตั้งตรง ก้าวเท้าซ้ายเฉียงตาม สี่สิบห้า องศา ดาบขวาชิดใบหูในลักษณะท่าทัดหูนะคะ ก็คือคว่ำมือขวานะคะ แล้วก็หมุนดาบมาแบก หมุนเปลี่ยนทิศนะคะ หนึ่งมุมฉาก ดาบขวาฟันไปด้านหน้า สี่สิบห้า องศา ก้าวเท้าขวาตาม ทำท่าทัดหูทางด้านซ้าย ยุบ ชิด ยก แล้วก็หมุนตัวนะคะ วางเท้าจบในท่าคุมรำนะคะ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนหรือว่าทักษะปฏิบัตินะคะ ที่ให้นักเรียนเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะสามารถเข้าใจสิ่งที่ครูสอนนะคะสำหรับไม้รำที่สามที่มีชื่อเรียกว่าทัดหู แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะไปฝึกปฏิบัติไม้รำที่สามได้อย่างถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ